สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ แนะนำชื่อสิ
ผมพจน์พรสารคำครับ
ค่ะดิฉันจักรีพัฒน์ประมวลค่ะ
ตอนนี้เราอยู่ในบรรยากาศของโกดังศูนย์ใหญ่ที่สุดของเขตอีสานใต้เลยนะครับ ผมเป็นโกดังการเก็บ
ค่ะ
เขาเรียกว่าอะไรนะ
เก็บของ
ของ
สิ่งของผู้บริจาคที่จะเอาไปบริจาคกับเหตุการณ์น้ำท่วมที่อยู่ในประเทศไทยของเราเนี่ยค่ะ
ใช่ครับ ซึ่งสถานที่นี้ก็คือคณะโรงละครคณะศิลปศาสตร์มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีเองครับผม
ก็คือ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
ซึ่งเราจะความอนุเคราะห์จากคณะต่างๆ ซึ่งวันนี้ที่เห็นด้านหลังนี้นะครับ คือน้ำจากคณะเกษตรศาสตร์นะครับ ผมให้ได้ความอนุเคราะห์จากคณะเกษตรศาสตร์ครับ
ค่ะ ค่ะ และก็จะมีฝั่งทางนี้นะคะก็จะเป็นน้ำดื่มค่ะเป็นน้ำดื่มเหมือนกันจะเป็นมาจากคณะของเภสัชศาสตร์นะคะแล้วก็ฝั่งนั้นก็จะเป็น เป็น
ยา
ยาค่ะเป็นยานิดๆหน่อยๆแบบยาสามัญประจำบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผมและทางด้านนี้นะครับ เราจะพบกับ ของช่วยเหลือผู้ประสบภัยที่ได้บรรจุภัณฑ์ไว้แล้วครับมีจากคณะศิลปะประยุกต์และการออกแบบนะครับมีทิชชู่มีเครื่องดื่มแล้วก็น้ำนะครับผมรวมทั้งข้าวสารอาหารแห้งทางด้านนั้นที่ตากแดดเพื่อให้ความแห้งมากมากขึ้นกว่านี้จะได้หุงและขึ้นหม้อนะครับผม
ไม่ประมาณของใคร ค่ะ
รวมทั้งบริเวณด้านนี้เป็นนมกล่องที่ให้สำหรับเด็กน้อยนะครับเด็กตัวเล็กๆที่แบบยังไม่สามารถทานอาหารได้ หอมหัวใหญ่และกระเทียมกระเทียมสำหรับคนที่เป็นโรคน้ำกัดเท้าเกาให้เป็นแผลนิดๆแล้วก็เอาไปทานะครับพร้อมกับหอมหัวใหญ่เวลาอยู่กับน้ำมากอาจจะมีอาการป่วยได้ เราจึงต้องใช้หอมใหญ่ในการดมเพื่อรักษา
ค่ะและนี่นะคะก็จะเป็นขวดเปล่านะคะขวดเปล่ารีไซเคิลนะคะที่ซึ่งเราจะเอามาใช้ประโยชน์ภายหลังกับเหตุการณ์น้ำท่วมนี้นะคะก็คือทางเราเนี่ยค่ะจะไม่ใช่แค่ว่าเป็นโกดังเก็บของเป็นโกดังเก็บสิ่งของบริจาคอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าจะมีทั้งการเยียวยาทั้งในระยะเวลาที่กำลังน้ำท่วมแล้วก็หลังน้ำท่วมสำหรับขวดนี้นะคะก็คือได้รับความอนุเคราะห์จาก
หวัดคัดจมูกครับ
ท่านอาจารย์นะคะภายในคณะศิลปศาสตร์เนี่ยค่ะก็คือจะรวบรวมขวดเปล่านี้นะคะมาแล้วพอตอนที่ น้ำเนี่ยนะคะลดระดับลงหรือว่าน้ำแห้งไปเราก็จะทำการเพาะกล้าเพื่อให้ กล้าเหล่านี้นะคะก็คือเราจะแจกจ่ายไปตามที่ต่างๆค่ะที่เป็นน้ำท่วมก็คือเราจะใช้ต้นกล้าต้นเนี้ยค่ะที่เราจะเพาะเนี่ยค่ะก็คือเป็นการปลูกป่าทดแทนที่น้ำท่วมไปนะคะ
และสิ่งสำคัญสำหรับงานสำหรับการน้ำท่วมครั้งนี้นะครับเสื้อชูชีพขาดไม่ได้เลยครับเราได้รับการสนับสนุนจากท่านคณะอาจารย์ของสาขาต่างๆนะครับของคณะต่างๆในมหาวิทยาลัยอุบลราชธานี สีสันสดใสแต่เราก็ไม่ได้อยากใส่มันเท่าไหร่เพราะว่า เหตุอุทกภัยใครๆก็ไม่อยากเจอครับผมทางด้านนี้ครับเราจะเป็นผ้าห่มนะครับ เนื่องจากฤดูฝนนะครับอยู่ติดกับฤดูหนาวนะครับฤดูหนาวก็ใกล้เข้ามาแล้วเราจึงต้องมีผ้าห่มนะครับผมเพื่อบริจาคให้กับผู้ประสบภัยต่างๆนะครับรวมทั้งสิ่งสำคัญสำหรับผู้หญิงเลยครับ ผ้าอนามัยนะครับผมขาดไม่ได้เลยครับถ้าขาดไปนี่ผู้หญิงตายแน่ๆเลยครับผม
ค่ะ ถึงแล้วเนาะ มาโอเคค่ะแล้วก็ ดิฉันนะคะนางสาวสกิพัฒน์ประมรและ
ผมนายพจน์พรสารคำนะครับ
ค่ะวันนี้นะคะพวกเราก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะเดี๋ยวถ้าเกิดว่ามีเหตุการณ์คืบหน้าอะไรยังไงเดี๋ยวเราจะรายงานให้ทราบอีกครั้งค่ะ
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ